โอ้ยใจดิ๊กๆอยู่เมื่อวานนี่นะ
อยากมาใช่ไหม
ครับผมนี่ครับ
เราก็ถามเกี่ยวกับเคยเห็นไหมบอกเขามาไม่ค่อยเท่าไหร่
นี่เราที่
อยากไปหาหาไม่เป็นไหม
สาม เหล่าที่สามครับผม
อันนี้เต่ากู
นี่ชุดใหม่ครับ
เออ เต่าหายไปไหนแล้วไม่รู้
ชุดโอเคครับผมนี่ ดูครับ นี่ครับผม
เฮ็ดดอกบานนี่ต้องแยก
นี่ นี่เหล่าที่สามนะครับ
แยก
แยกถุงดิพี่
นี่เหล่าที่สามนะครับแยกถุง
พอมันเลี้ยงเป้งเก่งยังไม่เป้งให้พอเลี้ยง
นี่ครับผม โอ้ถ้าว่ามาได้อย่างนี้นะครับสวยเลยครับ โอ้แต่เยอะจริงครับผมนู่นไปข้างล่างนู่นเลยครับ
ถ้าตูมนี่ขนาด
นี่ครับ ดูครับผมนี่มานี่ครับนี่ก็ไม่ไม่นั่นเท่าไหร่นะ นู่นครับเป็นชั้นไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ไหนแอคหน่อยดิ นี่ครับ โอเคครับผมนี่ครับ ขออนุญาตคุณครับผม โอเคครับสวัสดีครับผมนี่ก็ เจออีกแล้วนะครับเหล่าที่ห้าครับผม นี่นะครับนู่นเหล่าที่สี่เหล่าที่สี่นู่นครับบานแย่แล้วครับจะโรยแล้ว นี่เหล่าที่ห้าครับผม นี่ครับ นี่ครับเหล่าที่ห้าครับ นี่ครับผม นี่ครับเหล่าที่ห้าครับ นี่ครับ ไปครับ นี่ครับผม ไปนู่นครับ ขึ้นมานู่นครับ ออกมานี่ครับ นี่ครับผม เหล่าที่ห้า พอได้ครับผมเรานี้
อ๋อ
นี่ครับ ตั้งแต่นี้ไปเลยครับ นี่ครับไปนู่นครับ
มีไหมแก
นี่ครับผม นี่ครับ นู่นครับ สวยครับ สวยมากครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับ
เออแกงเห็ดเหลืออยู่แม่นติ ว่าแกงเห็ดก็เหลืออยู่แม่นบ่ เจ้าของก็กินแกงเห็ดไปก่อนได้ล่ะ เอาเจ้าของก็กินแกงเห็ดไปก่อน
เดี๋ยวเอาเห็ดโคนไปให้สองกระสอบ
เออ
นี่ผมจากข้างบนครับ สวยครับจากข้างบนไปครับ ไปนู่นครับข้างล่างครับไปนู่นครับไปนู่นครับยัน นู่นเลยครับ
เฮ้ยพรมีมีเน็ตไหม
มี
ฮะ
มี อ่ะพี่ไปนั่งช่วงช่วงนั้นเลย ช่วงช่วงกลางๆนี่ก็ได้
ทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ สวัสดีครับผมนี่มาแล้วครับเจอแล้วครับ นี่ครับผม
หวาน
นี่ครับ
ถ่ายให้อาหน่อยดู
นี่ครับนี่ครับ
ถ่ายอาหน่อย
นี่ครับนี่ครับขึ้นไปข้างบนนู้นเลยครับ
เนี่ย หวาน
โอ้ยไอ้เด็ดไอ้เพิ่งส่องมาตรงนี้ไม่ส่องไปตรงนู้นก่อน
นี่ครับ
เออสองคนพอนของของคน
มันไม่เห็นหน้า
เดี๋ยวก่อน
เดียว
เอาก่อน เอาคุณลงขี่ก่อนไปนะ ไปแล้วครับนี่มานี่ครับ
พอนนะมาเฮ็ดให้พอน
นี่ครับผมไปนู้นครับข้างในนู้นครับ
นี่ตัวมันอยู่ไม่อยู่นี่ไง
นี่ครับ
เออ แม่มันนี่
นี่เลยครับผม โอเค ยาวเลยครับนี่ครับ เราใหญ่มากครับ เสียดายบานหมด ไฟ
ไม่ส่องจะ เข้าแปลงกล้อง
จะไม่ยัง
โอเคครับผม
โอ้ยถ่าย
โอเคครับผมเปิดการแสดงครับ นี่ครับ ทีมงานลงป่ามิวสิก
อืม
<laughs> ลงให้เข็ด
มึงมาถ่ายรูปหมิงมึงด้วย
นี่ครับ นี่ครับผม
หาตาตาเพื่อนเดี๋ยวมา
นู่นครับข้างในนู่นครับ นู่นครับ นี่อาบ้าเดินมาเจอนะครับ อาบ้าของผมเอง ครับ โหเรานี้ถ้าว่าตุมๆนี่ห้าโลผ่านเลยนะครับ แต่ถ้าเดินนี่สิบโลผ่านครับผม
ที่เดินมาที่ว่ากว่าจะเจอเนี่ย
โอเคครับผมเดี๋ยวขุดหมดนี้ผมต้องหาทางกลับบ้านก่อนครับ หลังจากที่เขาลงป่าแล้วผมไปส่งเขาได้ตอนเนี้ย ดูแล้วไม่มีใครไปส่งผมได้ครับ
โทรศัพท์วิน โทรศัพท์วินของหวานห้องแล้ว
โอเคครับผม